Terrifying, it's terrifying.
สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับกล้องก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำทะเลกันนะ ไปไหม ไปนะ เดี๋ยวเรา รอน้าหน่อยกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำทะเลกัน น้องจะไปไหนนะ เล่นน้ำทะเลเหรอ เจ้าคุณ bye bye กล้องหน่อยดิ <laughs> เออ คุณเห็นเรือโอ้โหสวยว่ะ
อุ๊ยทำไมหาดสวยจังวันนี้ เออ ตรงนี้หน้าหาดร่มรื่นดี โรงแรมอะไรนี่
ต้องกลับไปเอากล้องฟิล์ม
เออ ลืมเอากล้องฟิล์มมา เขาให้เข้าไปเหรอ
เดี๋ยวนี่ นี่มาดูลาดเราเฉย
ไม่ในเนี้ยคือให้เข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ๆให้เข้า
จริงเหรอ
ไหนบอกเคยมา
ก็เคยมาตั้งนานแล้วอ่ะ อันนี้ อนันตลาเอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรล่ะ
ว้าว ดูสิ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
รถเยอะจังวะ นี่เป็น อ๋อ มีเรือคายักด้วยอะเธอ
เราไปจอดข้างในนู่นดีกว่า
มีเรือคายักด้วย อุ้ยน่าพายเล่นจัง คือคลื่นมันไม่แรงไงเธอ อุ้ยมันเล่นน้ำได้แล้วเนี่ย ค่ำๆมาเนี่ย
ว้าว
เล่นน้ำได้ ตื่นเต้นไหม
ถึงแล้วถึงทะเลแล้ว
ตื่นเต้นไหม สองเมตรเลย
เดี๋ยวจอดรถก่อน
อะไร ฮะ ถอดเท้าก่อน
ถอดรองเท้าเหรอ
จะเล่นเลยเหรอ
เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวนักเขตอุ้มลงข้างล่างแป๊บนึง
มาถึงก็จะถอดเท้าก่อนเลย
เล่นเลยเหรอ
จะเล่นเลยเหรอ นี่ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวนะเคมารับ เย้ แล้วน้าหน่อยลงยังไงวะ เอาถือ
อ๋อตรงนู้นลงง่ายกว่าตรงนู้นไม่มีสายไฟ เล่นน้ำไหม เล่นเหรอ มาถอดรองเท้า อึ๊บ อึ๊บ
อุ้ยมีงูด้วย ลงไงวะเนี่ย
นู่นในทางลง
มีงูลงทางนี้ด้วย
ขึ้นไปลงโน่นขึ้นไปนู่นนู่น
รับหน่อย รับหน่อย อุ้มหน่อยเร็ว
นู่นไงที่บันไดลงเห็นไหม เฮ้ย
อุ้ยมีปลาน้องมาดูปลา
โอ้ฝูงปลาเต็มเลยนู่นนี่
เห็นปลาไหม
เห็นปลาไหมนู่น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  นู่นไง
นั่นปลา มานะหน่อยอุ้มไปดู น้องต้องใส่หมวก มันร้อน ไม่ใส่หมวกไว้ไม่เป็นไร กลับยัง
มันไม่กลับหรอกมันเปียกแล้วอะ
ไปกลับบ้าน โอ้ย ทำไมไม่เอา กลับบ้านก่อนไปเดี๋ยวมาใหม่ปะ ไม่เอา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็กลับมาไปเอาชุดว่ายน้ำมาก่อนไป ไปเร็ว ไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยจับปลาเร็วนู่นนู่นปลา นู่นไงนู่นไงนู่น
นู่นลอยอยู่เต็มเลย
นู่นเห็นฝูงปลาไหมเห็นไหม เห็นไหมล่ะ ไปดูสิ ไปดูสิ
เปียกแล้ว ว่ายหาแต่นักเคเหรอ
เด็กเล่นน้ำเด็กเล่นน้ำ
กั้นหายใจด้วยนะน้ำลึกอ่ะ จริงจังมากกับการว่ายน้ำ
เย้ น้องจับปลาได้กี่ตัวแล้ว
ลอยค่ะลอย จับปลาเหรอนั่นปลาเหรอ นั่นหน่อยจะไปลึกๆก่อน ไปเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มา แสบตาดูเดี๋ยว แสบตาก่อน โอเคหายัง โอเคบาย
น้ำลึกน้องต้องเดินนะน้องยังว่ายน้ำไม่เป็นเออ
คุณละชอบใจ
เดี๋ยวลองจับท้องมันให้มันว่ายดิมันได้ไหม
อร่อยปึ้ง
เออลอยน้ำดิเออเอาว่ายน้ำ
จับน้องชี้จับน้องชี้
เออจับอยู่จับอยู่
มันไม่ให้มันไม่จับ
น้องก็ว่ายน้ำอย่างนี้ไง
ปล่อยน้องสิเฮรับ
เอาว่าย ว่ายดิเออเอาไป
ก็มานี่นะจะพาลอย
ไป เออเอาแล้วจะนอนกิ้งทำไม นี่ให้น้าหน่อยพาลอยเอาเออ เอาไม่ไว้ใจน้าหน่อย อ่ะเดินมาเดินเดินเออ
ไปแล้วนะ ไปแล้ว พี่คุณ อร่อยไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ไปลึกลึกเราเล่นอยู่นี่ก่อนเออ มาเล่นที่ร่มนี่ เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
เออนี่เล่นที่ร่มนี่แหละเราอ่ะเออเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เย็นไหมหนาวยัง
เอ๊ะเขาได้เล่นน้ำแล้ว
เอ้ย เอ้ย
มาไหม
ไปได้เหรอ เดินยังเดินไม่ได้เลยเห็นไหม
มา
อุ้ย
ขี้เกียจเนี่ย จับมือ
อึ๊บเอ้ย
โอ้ยโช ขี่คอเปล่า ไม่ขี่ ตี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  เอาจับจับ ปล่อยแล้วนะเอาปล่อยแล้วนะ
อ่ะเดินเดินถึงไหมถึงไหมถึงไหมฮะ
นิดหน่อย
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ถึงยัง
ไม่ถึงหน่อยเดี๋ยว
ตี
เอ้ย ระวังล้มนะระวังล้มนะ
บ๊ายบาย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
คุณบ๊ายบาย
เย้ มาเล่นร่มนี่เร็วร้อนร้อนเออเล่นในร่มนี่ เออ
ถอดเสื้อเห็นที่ปุ่มปะ
ฮะ ไม่เห็นเออนี่แหละเล่นนี่แหละเออ ว้าว ว้าว น้องเห็นปลาไหมเนี่ย
มันหล่ออยากมานะเขา
6 7 8 9 10 10โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
ถ้านั้นหน่อยโดดลงไปได้ไหม จริงเหรอ
นี่ไงพี่คุณก็ขึ้นได้นี่เห็นไหมอ๋อเย่พี่คุณก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ดูนะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเอ้ยอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
ลอย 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 ลอยมา <laughs> กลับมาจะไปไหน
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยให้น้องเดินให้น้องเดินเอา เดินดีๆอย่าล้มนะ เดินนะ
เอ๊ะพอสุดขาแล้วเดินกลับเลยนะเราอะ
ระวังก้อนหินด้วยนะ เห็นไหมก้อนหินอ่ะ เออ ใช่ อุ๊ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเออ ไปเร็วเร็วเร็ว ตรงนี้ ตรงนี้ มันหลบแล้วหน่อยหลบแล้วหน่อย แอบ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  หลบหลบหลบแอบไว้ เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีก โอเคโอเค
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เอ๊อยู่ไหนนะ
10แล้วนะ
เอ๊เจ้าคุณอยู่ไหนนะ เอ๊เจ้าคุณอยู่ไหนนะน้าหน่อยหาเจ้าคุณไม่เจอ
อยู่ไหนนะ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่เอง
เออ
เอาเจ้าคุณหาน้าหน่อยมั่งเจ้าคุณนับ1 ถึง 10แล้ว นับก่อน
น้าหน่อยแอบ
น้าหน่อยแอบเอานับหน่อย
โอ้ นับเร็วเกินเดี๋ยว
นับใหม่นับใหม่อย่าเพิ่งดูเอาเจ้าคุณนับใหม่เร็ว นับใหม่10แล้วเอา เฮ้ยหน่อยไปไหน เฮ้ยหน่อยไม่ได้ไปทางนู้นมาทางนี้ก้อนหินทางนู้นน่ะ ไหนนะ หน่อยอยู่ไหนนะ <laughs> ตาเอ
บ๊ายบายนะเคหน่อย บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายไปแล้วนะ โอเคมาแล้ว โอเคมาแล้วไปแล้วนะ พาไปไหน ไปทางนี้ ว้าวนาเคเจอแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย